นมบูดค่ะทุกคน นมโรงเรียนค่ะ หลานกินไม่หมด หลานกินไม่ทันเนาะ นี่เรามาสร้างคุณค่าหรือมาสร้างประโยชน์จากนมจืดกันค่ะ หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีไหนบ้างกับเอานมจืดมาทำประโยชน์อย่างไร อันนี้ยายน้อยก็รู้มาเนาะ ก็เลยลองมาพิสูจน์ลองมาทดลองค่ะ เขาบอกว่านมจืด1ซองหรือว่า1กล่องต่อนี่ชูรสค่ะ ชูรสในสวนยายน้อยจะแยกจากในครัวนะคะ ชูรส1ช้อนชา เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ1ช้อนชาค่ะ อันนี้มันจะเป็นช้อนชาหรือช้อนโต๊ะก็ไม่รู้ค่ะเนาะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะไหนๆนมมันก็เสียอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่านมเสียหรือนมบูดก็ทำประโยชน์ได้ อันนี้เราจะมาลองกันเลยค่ะ จะทดลองตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ อีก7วันเดี๋ยวยายน้อยจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ นะคะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวยายน้อยนับก่อนนะคะ1ถุง2ถุง3ถุง4ถุง5ถุง6ถุง7ถุง8ถุง9ถุง10ถุง11ถุงนมจืด11ถุงเท่ากับเราต้องใช้เครื่องดื่ม11ช้อน เพราะว่ามัน1ต่อ1เนาะอัตราเวลาการใช้ก็น้ำ3ลิตร อันนี้เขาบอกเนาะน้ำ3ลิตรต่อ ฮอร์โมนนมจืดเรา1ช้อนชาค่ะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวยายน้อยตัดถุงนมก่อน ถุงนมนี่ยายน้อยไม่ทิ้งนะยายน้อยก็จะไปใช้ห่อฝรั่งอีกค่ะห่อฝรั่งทำให้ผิวสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าอาจจะป้องกันโอ้โหกรรไกรของยายน้อยคมมากเลยค่ะกรรไกรของยายน้อย นี่นะคะ ลองดูเนาะเพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วตอนที่เขาให้มาน่ะ มันยังไม่ได้เป็นก้อนนะ แต่ว่ายายน้อยลืมค่ะ เขาให้มาแล้วเราก็ลืม เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นเนาะยายน้อยก็เลยให้เพื่อนเห็น เขาให้มาแล้วเราลืม พอเราลืมปุ๊บนมมันก็เลยเขาเรียกอะไรเป็นก้อนน่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาไป ตี เขาเรียกว่าไปปั่นน่ะ ถ้าเราใช้มือขยำออกไม่หมด เดี๋ยวให้ดูนะคะ ส่วนที่มันเป็นก้อน นี่ ส่วนที่มันเป็นก้อน เพราะเขาบอกว่า ไม่ใช่เขาบอกหรอก นมมันก็มีโปรตีนหรือเอ๊ะจะเรียกว่าอะไรเนาะ อันนี้ยายน้อยไม่มีความรู้นะคะยายน้อยจำมาแล้วก็เลยเอามาลองทดลองมาลองทำค่ะ และส่วนเครื่องดื่มหรือว่าเกลือเนาะมันก็มีประโยชน์มากมายอยู่แล้วค่ะ มาลุ้นกับยายน้อยนะคะตอนนี้ยายน้อยกำลังจะตัดนี่นะคะ เดี๋ยวยายน้อย หยุดเวลาไว้ก่อนเนาะ มาค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายน้อยขอใส่ถุงมือนิดนึงเนาะเพราะว่านมบูดแล้วมันเหม็นค่ะ เพราะยายน้อยต้องเอามือลงไปคนค่ะ ขอใส่ถุงมือนิดนึง ว่าแต่ปัญหาของยายน้อยอ้าวเดี๋ยว ยายน้อยเอาอุปกรณ์ไปไหนเนาะอุปกรณ์ของยายน้อยเอามาเมื่อครู่เนี่ยค่ะ อุปกรณ์หายแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะได้อุปกรณ์มาแล้วค่ะ ว่าแต่นะคะอาจารย์บอกว่า1 ต่อ 1ก็คือว่านม1กล่อง แล้วก็เครื่องดื่ม1ช้อนชา อาจารย์บอกว่าช้อนชา ชูรส1ช้อนชา ว่าแต่อันไหนเขาเรียกช้อนชาคะ ท่านผู้ชมช่วยบอกยายน้อยหน่อยอันไหนเขาเรียกช้อนชา อันนี้เรียกว่าช้อนอะไร อันนี้ช้อนโยเกิร์ต และอันนี้เป็นช้อนยานะคะเอ้ยไม่ใช่ช้อนชาไข่มุกค่ะบอกยายน้อยหน่อยค่ะ ว่าอันไหนเขาเรียกว่าช้อนชา แต่ยายน้อยจะใช้อันนี้เป็นนะ อันไหนช้อนชาเอาค่ะ อันนี้ช้อนโยเกิร์ตของยายน้อยนี่ช้อนชาไข่มุก อันนี้ช้อนกินข้าว ช้อนโต๊ะรู้จักกันว่าช้อนโต๊ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวยายน้อยใช้ช้อนอันนี้เนาะ นม11กล่องเราก็ใช้ชูรส11ช้อนชา ยังไม่มีใครตอบยายน้อยเลยอันนี้ช้อนชาหรือช้อนอะไรคะเดี๋ยวยายน้อยใช้อันนี้ดีกว่าเนาะ ใช้อันนี้ดีกว่าเป็นช้อนชาเนาะ1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อน6ช้อน7ช้อน8ช้อน9ช้อน10ช้อน11ช้อนค่ะชูรสเราลงไปแล้วค่ะ11ช้อนเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะเราก็อ่ะ ไหนๆนมมันก็เสียแล้วนี่ค่ะ เครื่องดื่ม1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อน5ช้อน6ช้อน7ช้อน8ช้อนโอ้โหมันพวกเนาะอ่ะเอาเป็นว่า11ช้อนกันแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เครื่องดื่มเราก็ใส่ไปแล้ว ชูรสเราก็ใส่ไปแล้ว นมเราก็ใส่ไปแล้ว ยายน้อยก็เลยขออนุญาตใส่ถุงมือเดี๋ยวจะว่าอุ้ยแค่ปุ๋ยแค่ฮอร์โมนนมจืดทำไมต้องใส่ถุงมือด้วยเพราะนมเราเสียนมเราเป็นก้อนค่ะนี่เดี๋ยวยายน้อยให้ดู นี่ ตอนเขาให้มาน่ะ มันแค่หมดอายุมันยังไม่เสียนะ แต่ว่ายายน้อยลืมเอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ลืมทำค่ะนี่เป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่ายายน้อยยังไม่ใส่ตอนนี้หรอกนะคะ เดี๋ยวยายน้อยจะนั่นให้มันแตกก่อนแล้วยายน้อยก็จะเก็บไว้ก่อนไว้ใส่ตอนเช้าค่ะ เพราะเขาบอกว่าปากใบของพืชจะเปิดรับอาหารตอนเช้า เราไว้ใส่ตอนเช้าค่ะ ไม่ว่าจะลดหรืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายน้อยขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมให้กำลังใจนะคะ บ๊ายบาย